ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดียว
ต่อยดีแล้ว
เสียงเดือดร้อน
ไอ้
พี่
โรเล็กเรามีเมื่อกี้มีอัดฉีดเท่าไหร่
เจ๊เลยครับ
100,000เสียดายนะแล้วจะต่อยดีต่อยดีต่อยดีมาก อัดฉีด100,000ครับ แต่ไม่ได้ไงคนแพ้ ไปพักก่อนไปพักก่อน
ตื่นเต้นนิดนึง แล้วจังหวะต้นๆเนี่ยเหมือนว่าจังหวะเราต่อยลูกนั้นเนี่ยเป็นไงมั่งคิดว่า
ก็น่านับอยู่ครับ
น่านับอยู่แล้วก็ไม่นับ
แต่ที่ต่อยร่วงมาใช่ครับ
แล้วก็เรามั่นใจว่าเราชนะคู่ต่อสู้เราได้ลูกไหนบ้างเลย
ก็น่าจะยกสี่ครับเพราะว่าเราได้น่าจะ ได้ลูกแข็งแรงกว่าเพราะเหมือนออกกันหมดแรงครับ
ได้ อ๋อเขาออกอาการหมด
แต่อาวุธก็เข้าเป้าอ่ะ
แล้วถามว่าทำไมต้นๆเราโดนเข่าเหมือนหยุดไปช่วงหนึ่งยก3เกิดอะไรขึ้นบอกให้นิดนึง
ตกใจนิดหน่อยครับ
ตกใจนิดหน่อย
ใช่
โรเล็กวันนี้กับโรเล็กวันที่เราแพ้เข้ามาวันนั้นน่ะแตกต่างกันยังไงครับ
โอ้วันนี้แข็งแรงมากครับแข็งแรงกว่าครั้งก่อนเยอะ
วันนี้แข็งแรงกว่าครั้งก่อนเยอะ แล้ว ตั้งเป้าไหมว่า คือการตั้งเป้าเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยจะเป็นเต็งหนึ่งเลย คิดหวังไหมว่าจะชนะจนถึงเข้าชิงเลยหรือยังไงคิดว่า
หวัง
จะไม่แพ้ใครเลย
แต่เพราะ
แล้วมีหนักใจในสายไหมสักตัวหนึ่ง
ไม่มีครับเพราะว่าก็เคยเจอมาเกือบหมดแล้ว
ไม่ อ๋อเราเคยเจอมาเกือบหมดแล้ว
เจอมาสองคนแล้ว
สองคนแล้วใครบ้างไหนลูก
เคยเจอฉลามเงินนะไฟที่แล้วแล้วก็โรเล็กครับ
สิ่งที่เราภูมิใจไฟนี้คืออะไรในตัวเรา
ก็ น่าจะ แข็งแรงกว่าเดิมครับ
แข็งแรงแล้วสิ่งที่ต้องปรับปรุง
ก็ยกห้าครับ
ยังไงนะ
ยกห้าครับไม่ยืนตัวแข็งครับ
ไปยืนนิ่งดีที่ตุนไว้เยอะอะนะ
ใช่ครับ
ครับมีอาการบาดเจ็บอะไรไหมต่อยวันนี้
มีแขนนิดหน่อยครับโดนเตะครับ
มีแผลนิดหน่อย
แล้วก็แข้ง
น้ำหนักที่ต่อยมวยรอบน้องต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
112ครับ
คิดว่า1 ปีกับ112เนี่ย เราสามารถยืนระยะ1 ปีได้ไหม112ในความคิดของน้องบูม
ได้ครับแต่ ไม่ต้องรอดูรอบท้ายๆเลย
ต้องรอดูรอบท้ายๆเนาะ
แต่นานๆไปนะโตขึ้นครับ
โอเคอยากขอบ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
คุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณปุ๊กพีเอสดีครับแล้วก็เทรนเนอร์ครับที่ดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีครับ
ครับขอบคุณนะน้องบูม
โอเคขอบคุณครับโอเคครับเราไปดูคนแพ้นิดนึง คนแพ้ก็คนชมเยอะนะครับโรเล็กอ่ะ
ยังมีไฟแก้ตัวนะ
ไม่ได้ต่อยก็อยากแก้ครับ
เฮ้ยคุยหน่อยพี่มาช้าว่ะตกรถ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ เฮ้ยแต่คนคอมเมนต์คนชมเยอะเลย
ครับ
ว่าตอนต่อยดีมากเลยนะ มันผิดพลาดตรงไหนรู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกว่า
แข้งซ้ายอย่างเดียวครับ
นะแข้งซ้ายนะ
ครับผม
บังไม่ได้อย่างเดียว
ครับ
พี่เพิ่งรู้ว่าเราเคยเจอมาก่อนเหรอก่อนหน้านี้
ไม่เคยเจอครับ
อ๋อไม่เคยเจอใช่ไหม
เป็นครั้งแรกครับ
อ๋อครั้งแรก
ครับ
ก็เลยเราแพ้มวยซ้ายไหมหรือว่า จริงๆก็ไม่
ก็ไม่เคยแพ้ครับมวยซ้ายแต่
แต่วันนี้แก้ไม่ตกแค่นั้นเอง
ครับ
เสียดายตรงนี้จุดเดียวเลย
เสียดายครับครับ
แล้วดูคู่ต่อไปเนี่ยอยากเจอใครฉลามเงินกับไอ้ มวยเหนืออีกคนหนึ่ง
ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอทั้งสองคนนะครับก็อยากรู้ใครครับใครก็ได้ครับก็อยากรู้ว่า
ใครก็ได้ ใครก็ได้ ยังไงเราก็ยังไม่ตกรอบนะ
จะเหนือกว่าเราไหมเพราะฉะนั้น
ยังสู้ต่อได้โอกาสสู้ต่อ
ครับ
ยังมีโอกาสมีโอกาสอ่ะก็อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับมีโอกาส อยากขอบคุณชาวแฟนร้อยเอ็ดนะครับ ที่เป็นที่เชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมแต่วันนี้ผมพลาดครับขอโทษจริงๆครับ
แต่อย่าเพิ่งหมดหวังยังมีต่อไปดึก
ครั้งหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคขอบคุณครับน้องชายครับ
ครับผม